สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในหัวข้อเรื่อง การบวกลบระคนนะคะ การบวกลบระคนนะคะก็คือการบวกลบจำนวนหลายๆจำนวนนะคะจะมีอยู่สองกรณีนะคะก็คือกรณีที่ไม่มีวงเล็บนะคะ ให้ทำตามลำดับจากด้านซ้ายนะคะไปขวา ส่วนกรณีที่มีวงเล็บนะคะให้ เราหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะคะแล้วจึงนำไปบวกหรือลบกันกับจำนวนอื่น เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นกรณีที่ไม่มีวงเล็บนะคะโจทย์ก็คือ ห้าพันสองร้อยสามสิบสี่ บวกกับ สองพันสามร้อยสิบสาม ลบกับ สามพันสองร้อยสิบห้า นะคะเท่ากับสี่เหลี่ยม อ่าอ่าโจทย์ข้อนี้นะคะเป็นโจทย์ที่ไม่มีวงเล็บนะคะดังนั้นเราก็ต้องทำจากด้านซ้ายไปขวา ทำจากซ้ายไปขวาก็คือนะคะอ่าเอา ห้าพันสองร้อยสามสิบสี่ นะคะบวกกับ สองพันสามร้อยสิบสาม นะคะได้คำตอบเท่าไหร่แล้วค่อยเอาไปลบกับ สามพันสองร้อยสิบห้า นะคะอ่าเรามาหา ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะอ่า ห้าพันสองร้อยสามสิบสี่ บวกกับ สองพันสามร้อยสิบสาม นะคะอ่าเราก็ต้องบวกที่หลักหน่วยก่อนนะคะหลักหน่วยคือ สี่บวกสาม นะคะ สี่บวกสาม ได้เท่ากับ เจ็ด นะคะ ต่อไปบวกที่หลักสิบนะคะ สามบวกหนึ่งเท่ากับ สี่ หลักร้อยนะคะ สองบวกสาม เท่ากับ ห้า และหลักพันนะคะ ห้าบวกสอง เท่ากับ เจ็ด นะคะ อ่าเมื่อเราได้แล้วนะคะอาจจะได้ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะแล้วก็เอา เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะมาลบกับ สามพันสองร้อยสิบห้า นะคะ อ่าลบที่หลักหน่วยก่อนนะคะ เจ็ดลบห้า ได้เท่ากับ สอง สี่ลบหนึ่ง ได้เท่ากับ สาม ห้าลบสอง ได้เท่ากับ สาม นะคะและ เจ็ดลบสาม นะคะได้เท่ากับ สี่ นะคะดังนั้นโจทย์ข้อนี้นะคะก็เลยได้คำตอบเท่ากับ สี่พันสามร้อยสามสิบสอง ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะโจทย์ก็คือ หกหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ลบกับวงเล็บเปิด สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสาม บวกกับ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่าเราจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้นะคะมีวงเล็บด้วยนะคะดังนั้นเราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนอ่าก็จะได้เป็น สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสาม บวกกับ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ อ่าเราก็เอาหลักหน่วยมาบวกหลักหน่วยก่อนก็จะได้เป็น สาม บวก ห้า ได้เท่ากับ แปด นะคะ ศูนย์บวกสองได้เท่ากับ สอง สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับ ห้า นะคะ สองบวกสามได้เท่ากับ ห้า และสามบวกสี่ ได้อ่ะขออภัยค่ะ สามบวกสองนะคะ ได้เท่ากับ ห้า เช่นกันค่ะ อ่าเมื่อเราได้คำตอบในวงเล็บแล้วนะคะ ก็คือ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด อ่า แล้วนะคะ เราก็มาทำที่นอกวงเล็บนะคะ อ่าโดย อ่าเอา หกหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ตั้งนะคะ ลบด้วยคำตอบที่ได้เมื่อกี้นะคะ คือ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาลบกันได้เลยนะคะ อ่าหนึ่งลบแปด ได้ไหมคะนักเรียน หนึ่งลบแปด ไม่ได้นะคะ ต้องไปยืมที่หลักถัดไปก็คือหลักสิบนะคะ หลักสิบของเราคือแปด ยืมแปดมาหนึ่งนะคะ แปดจะเหลือเจ็ดนะคะ แล้วหลักสิบ อ่ะ ขออภัยค่ะ หลักหน่วยของเรานะคะ จากหนึ่งก็จะได้เป็นสิบเอ็ดนะคะ อ่ะ ก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดลบแปดได้เท่ากับสามนะคะ อ่ะ มาลบหลักสิบเลยนะคะ อ่ะ เจ็ดลบสองได้เท่ากับ ห้านะคะ ต่อไปแปดลบห้าได้เท่ากับ สาม ห้าลบห้าได้เท่ากับ ศูนย์นะคะ ต่อไปหกลบ ห้านะคะ ได้เท่ากับหนึ่ง ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบของข้อนี้แล้วนะคะ อ่ะ ก็คือ หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างข้อที่สามนะคะ อ่ะ โจทย์ก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้า ลบกับวงเล็บเปิด หกหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ลบกับ ห้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อ่า ข้อนี้นะคะ เราจะสังเกตว่ามีวงเล็บนะคะ ดังนั้นเราต้องทำในวงเล็บก่อน ก็จะได้เป็น หกหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ตั้งนะคะ ลบกับ ห้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ แล้วเราก็เอามาลบกันได้เลยนะคะ อ่า เจ็ดลบหนึ่งได้เท่ากับหกนะคะ สี่ลบเก้าได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้นะคะ เราต้องไปยืมที่หลักถัดไปก็คือหลัก หลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเราคือเลขสอง ยืมสองมาหนึ่ง สองจะเหลือหนึ่งนะคะ แล้วหลักสิบของเราจากสี่ก็จะกลายเป็น สิบสี่นะคะ อ่า ก็เอาสิบสี่มาลบกับเก้านะคะ จะได้เท่ากับห้า ต่อไปมาลบที่หลักถัดไปก็คือหลักร้อยนะคะ หลักร้อยคือหนึ่งลบแปด หนึ่งลบแปดไม่ได้นะคะ นักเรียนเราก็ต้องไปยืมที่หลักถัดไป อ่ะ ก็คือหลักพันนะคะ หลักพันจากสามก็จะเหลือสองนะคะ แล้วหลักร้อยของเราจากหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดนะคะ ก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดลบแปดนะคะ ได้เท่ากับสาม อ่า ต่อไปสองลบศูนย์ได้เท่ากับ สองนะคะ และนะคะ หลักหมื่นนะคะ หกลบห้าได้เท่ากับหนึ่ง อ่า เมื่อเราทำในวงเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทำนอกวงเล็บนะคะ อ่า ตัวแรกก็คือ อ่า สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้า นะคะ ลบกับคำตอบที่ได้ในวงเล็บนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบหก นะคะ อ่า แล้วเราก็มาลบกันเลยนะคะ อ่า เก้าลบหกนะคะ ได้เท่ากับ สาม ศูนย์ลบห้านะคะ ไม่ได้ เราก็ไปยืมที่หลักถัดไปนะคะ ก็คือหลักร้อยนะคะ หลักร้อยจากแปดก็จะเหลือ เจ็ด นะคะ อ่า ส่วนหลักสิบของเราจากศูนย์ก็จะกลายเป็น สิบ นะคะ ก็จะเป็น สิบลบห้า ได้เท่ากับ ห้า นะคะ ต่อไป เจ็ดลบสาม ได้เท่ากับ สี่ นะคะ ต่อไปนะคะ หลัก หลักพัน มีหนึ่งนะคะ หนึ่งลบสองไม่ได้ เราก็ต้องไปยืมที่หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นจากสี่ก็จะเหลือ สาม นะคะ หลักพันของเราจากหนึ่งก็จะได้เป็น สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็น สิบเอ็ดลบสองนะคะ ได้ เก้า นะคะ ต่อไปหลักหมื่นนะคะ สามลบหนึ่งได้เท่ากับ สอง ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราก็ได้คำตอบก็คือ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ค่ะ สำหรับในรายวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราก็เรียนเรื่องการบวกลบระคนนะคะ นักเรียนอย่าลืมว่าการบวกลบระคนนะคะ กรณีที่ไม่มีวงเล็บนะคะ ให้เราทำจากด้านซ้ายไปขวานะคะ แต่ถ้ามีวงเล็บนะคะ ให้เราทำในวงเล็บก่อน แล้วค่อยมาบวกหรือลบกับอีกจำนวนหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัดหน้า สามสิบหก ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ